ครับสวัสดีครับ พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับวันนี้ก็มาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะครับกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ วันนี้นะครับนัดนะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับมาเยี่ยมชมนะครับ สวนเกษตรอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีการเลี้ยงหนูนา นะครับเป็นรายได้นะครับ ส่วนจะเป็นไปยังไงนั้นเดี๋ยวไปสอบถามคุณพ่อผู้ที่เลี้ยงหนูนานี่นะครับว่าเป็นยังไงสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ เอ่อขออนุญาตคุณพ่อแนะนำตัวเองนะครับคุณพ่อชื่อคุณพ่ออะไรครับ
คุณพ่อสมัยโพสุข
พิกัดวันนี้เราอยู่ที่ไหนพ่อ
อยู่ บ้านอยู่นี่แหละสี่สิบบ้านเราประมาณสี่สิบหมู่เจ็ด
ครับ
ตำบลผาน้ำย้อยอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผมวันนี้นะครับเอ่อนัดนะครับก็จะขอความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงหนูนา
ครับผม
จากคุณพ่อสมัยเนาะ
ครับ
ครับว่าเป็นไปเป็นมาไงถึงได้มีแนวคิดในการเลี้ยงหนู ครับไปกันเลยพ่อ
ก็ เออ ก็ มีคนเขาอยู่แถวมุกดาหารนะ
ครับ
เขาเลี้ยงหนูนาลูกเขย ลูกเขยเป็นคน นำมาเพราะว่า พวกค้าขายด้วยกัน
ครับ
เขาก็เลย เซ้งเอาบ่อหนูเขายี่สิบบ่อ
อ๋อ
ประมาณสองหมื่นห้าลงทุนครั้งแรก
ครับ ครับ
มาจากมุกดาหาร
อ๋อ
ก็มาขยายก็ได้ หกสิบเจ็ดสิบบ่อแล้ว
อ๋อครับทีแรกนี่เราเลี้ยงไล่บันไดพอ
ประมาณยี่สิบบ่อหนูหนูหนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ
ยี่สิบบ่อ ครับ จักโตพอ
ชุดหนึ่งมันก็ ตัวเมียสองตัวตัวผู้หนึ่งตัวนะเออชุดหนึ่ง
อ๋อ
แต่ซื้อมามันมี หนูครอบครัวอีกประมาณสองสามชุดแหละ
อืม
ประมาณยี่สิบชุดเอ่อทั้งหมดเอามาที่ตอนแรก
อืมพันธุ์นี่เป็นพันธุ์อะไรพอ
พันมุก มุกดาใหญ่เขาเรียกมุกดา
โอ้เขาเรียกพันธุ์มุกดาใหญ่
สายสายมาจากอะไรอะไรบ้านกกอกเลย อย่างนั้นแหละ
โอ้แถวบ้านกกอก
เออบ้านกกอกที่
ลุงพลนะนะบ้านลุงพลนะนะ
เออลุงพลเออมันขยายมาจากตรงนั้นแหละ
โอ้
ก็มาจากมุกดาหารมัน
เขาเรียกว่า
มุกดาใหญ่เออมุกดาใหญ่
มุกดาใหญ่ โตมันใหญ่ปานไหนขอเบิ้งเนี่ย โตใหญ่สุดๆเลย
ตัว ตัวผู้มันก็ใหญ่อยู่เนี่ยประมาณเกือบสองโลนะ
ป้าโตหนึ่งบ่พอ
เออ แต่เดี๋ยวนี้มันเกิดช่วงโควิดมันก็ไม่ได้ขยายต่อเท่าไหร่ เพราะว่าหัวอาหารก็แพงเนี่ย
เราใช้อะไรเลี้ยงพอ
หัวอาหารเนี่ย ของของหนู
อืมก็คือหัวอาหารเราจะใช้เป็นหัวอาหารหมู
ใช่
มันกินไล่บ่พอ
ก็คำนวณถ้าหนู หนูที่ที่เป็นหนุ่มมันก็เยอะหน่อยนะหนูอย่างนี้ก็ประมาณสองช้อนแล้วก็ข้าวผสม
โอ้สองช้อนโต๊ะเราเนี่ยนะ
ใช่
ก็บ่ไล่เนาะ
นี่นี่ตัว
อ๋ออันนี้คือแนวจับบ่
ตัว เออ
นี่ครับพี่น้อง
ตัวผู้เลย
อ๋อ
ตัวผู้
อ๋อจับห้างมันเลยบ่พ่อ
เออเออจับหาง
อ๋อ
ตัวเมีย
อ๋อแนวคีบหาง
ปกติมันต้องใส่สองตัวเลยสองตัว ตัวตัวเมียสองตัวเออ
อ๋อตัวเมียสอง
อันนี้มันก็ ก็เลยใส่เวลามันออกลูกมัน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 จะกัดนะ บางตัวมันอยู่ด้วยกัน
อ๋ออันนี้เพื่อนกัดกันบ่พ่อเนี่ย
อันนี้มันมันมันต้องขู่ตัวเมียด้วย
อ๋อ
เนี่ยขู่ไว้
ครับ อ่า แล้วก็หนูหนูปกตินี่เราใช้เวลาในการเลี้ยงกี่เดือนกี่วันกี่ปียังไงพ่อ
ขาย
ถึงจะจับไข่ได้เนี่ย
ขายได้ประมาณ ประมาณ สองเดือนสองเดือน
สองเดือนได้ไข่แล้ว
สองสองสามเดือนก็ขายนี่นี่นี่
ไข่เป็นหนูเนื้อหรือว่ายังไง
หนูเนื้อ
หนูหนูเนื้อไข่ยังไงพ่อ
โลละ
โลละจักบาท
โล ขนาดนี้โลร้อยร้อยหกสิบขายที่ฟาร์ม ส่วนมากก็ฟาร์มใหญ่เขามาเอานี่นี่นี่
โอ้
นี่แหละ ตัวนี้เขามามั่งขายปีกด้วย เวลาชาวบ้านเขาอยากกินก็จะขาย
โอ้ไซส์เนี้ยนะ
ใช่นี่แหละกำลังออกประมาณหกห้าหกขีด
โอ้
ถ้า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 โลนี่มันก็จะใหญ่ ยังไม่ได้ทำความสะอาดมัน <laughs> นี่อย่างนี้แหละนี่
ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ อ่าโอเค อ่า ตัวใหญ่ขนาดครับเพื่อนๆ
หนูหนูเนื้อที่จะออก ขาย อย่างนี้แหละ
อันนี้ประมาณกี่ตัวโลพอ
ขนาดนี้มันสองมันสองตัวโลเนี่ยประมาณตัวละห้าขีดเนี่ย
โอ
ตัว้ละห้าขีด
ไอพวกเนี้ยนะ
เออ อย่างนี้มัน บางตัวมันก็สะเออประมาณหกขีดเจ็ดขีดก็มีนี่นี่อย่างอย่างบ่อนี้
ครับแล้วทีนี้ เวลาเราจะคัดแยกเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ย ต้องมีการคัดแยกยังไงไหมพ่อ
ต้องหาตัวที่มัน มันหน่วยก้านดีๆสมมติว่ามันเป็นตัวใหญ่มันมันจะแตกต่างกับเพื่อนหน่อย ที่มันตัวใหญ่
อ๋อ
ถ้าตัวผู้เลยเออสมบูรณ์ที่สุดตัวเมียมันก็หา
สมบูรณ์ อืม
หาหาที่มันไม่มีตำหนิหรือว่าเป็น ที่มันสมบูรณ์
ดูที่มันเปรียวๆหน่อยว่างั้นเถอะ
เออสมบูรณ์
<laughs> ดูที่มันเปรียว
เออชาวบ้านอยากจะเลี้ยงก็เราก็คัดให้นะ
ๆอ๋อ
สมมติว่าชุดละ ชุดละหนึ่งพันบาทนี่
ครับ
เรียกเอาหนูครัวเลยแบบมันมีลูกด้วยนี่อย่างนี้
อ๋อ
นี่ เราให้ต้น
เราเราขายเป็นชุดใช่ไหมพ่อ
ชุด ชุดถ้าเป็นถ้ามันมีลูกอย่างนี้นี่นี่เอาไปเลยนี่ แต่ว่าตัวนี้มันตัวเมียตัวหนึ่งมันมันเอาออก
โอ
นี่นี่อย่างนี้แหละเอาไปหมดเลยนี่เนี่ย
้ อันนี้เขาเรียกหนูครัว
หนูครัวหนึ่งพันเลยชุดละหนึ่งพันที่
ได้หมดนี้เลย
ใช่
หนึ่งพัน
พันบาท มันจะมีตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเมียสองเนี่ยแล้วก็ลูก
อ๋อแล้วก็มีลูกด้วย
เออชุดละหนึ่งพัน
โอ้ ป้าดดีแท้ล่ะ
เออ ถ้าแปดร้อย ถ้าแปดร้อยมันมันต้องตัวใหญ่อย่างนี้แหละนี่นี่พร้อมที่จะ
แปดร้อยก็คือเอาไปไปเพาะเองว่างั้นเถอะ
เอออย่างอย่างนี้เลย
โอ้โห
คล้ายๆว่าพร้อมผสมเลยมันมันก็มันจะไปออกลูกของมันเอง
ครับ
มันมันไม่ใช่หนูครัวนะ
ครับ
แต่มันเป็นชุดอย่างนี้จัดให้ชุดละแปดร้อยบาท
โอ้ก็คือมีให้เลือกด้วยนะครับว่า
เออ
ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนยังไง
อยากอยากได้แบบนั้นถ้าประมาณสามสี่เดือนอย่างนั้นก็ชุดละห้าร้อย
อ๋อ
เออชุดละห้าร้อยถ้าจะจัดเป็นชุด
ก็คือเรียกว่าหนูรุ่นว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่
อันนู้นก็คือเหมาะเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วไอ้พวกนี้ก็จะเป็นพวกหนูรุ่น
เออ เออ
อ่า การตลาดเป็นไงพ่อ
ตลาด
ดีไหม
มันดีมันไม่มีหนูขายเขาแหละเพราะว่าฟาร์มใหญ่เขามาเอาประมาณร้อยโลเลยอย่างนี้ก็
<laughs> โอ
เออ้ ร้อยโล
ฟาร์มใหญ่เข้ามารับซื้อ
ใช่ใช่ เราขายหน้าฟาร์มของเราขายปลีกอย่างนี้ก็ร้อยหกสิบเขาอาจจะให้เราร้อยห้าสิบเขาอย่าง
อ๋อ อ๋อป้าดขายดี
ถ้าถ้ามันเยอะเกินไปก็โทรเขาเขาเขาก็มา
ขายได้แต่ละครั้งเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่พ่อ คิดเป็นมูลค่า
มัน มันก็
แล้วแต่
ก็หมื่นขึ้นอยู่แล้ว
ฮะ
ฟาร์มใหญ่หมื่นขึ้นอยู่
เป็นหมื่น
เออ ถ้าสมมติว่าร้อยหกสิบ ถ้าเราร้อยโลมันก็เป็นเท่าไหร่กันหมื่นหกใช่ไหมล่ะ
ครับ
นั่นแหละ
ป้า
เจ็ดสิบแปดสิบโลจะอยู่ขนาดนี้แหละ
ด ประมาประมาณหนูกี่ตัวพ่อร้อยโล
ร้อยโลแล้วก็ ถ้ามันเล็กหน่อยอย่างนี้มันก็ ตกเพียงหนูหน่อยใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถ้ามันอย่างนี้มันเจ็ดแปดขีดเนี่ย
ตัวหนึ่งนะเนาะ
ใช่มันมันก็อยู่กับ
โอ้ก็เกือบตีไปว่า
เออ
ตัวหนึ่งก็เกือบโลแล้วเอาตีง่ายๆก็คือตัวหนึ่งครึ่งโลอะสมมติสองตัวโล
เออเออเออประมาณห้าสิบตัว เออประมาณสมมติร้อยร้อยร้อยตัวเนาะ
ครับ
ตัวละห้าขีดสมมติว่าตัวละห้าขีด
ก็ห้าสิบโล
ห้าสิบโลอย่างนี้เลย
ครับถ้าตัวละครึ่งขีด
ตีง่ายๆใช่
ครับโอ้ ตัวไอตัวละครึ่งโล
เออ
<laughs> ป้าดแล้วระบบการให้น้ำเป็นยังไงพ่อ
ให้น้ำปกติมันมีสาย หน้าฤดูฝนก็ปลดออก จะใช้น้ำแล้วก็เราเราเรามาเปิดจากตรงนี้เลย
อืม
เปิดใส่ขวดใส่ขวดนี่อย่างนี้
ครับ
การการให้น้ำก็ มันจะเป็นท่อ ปกติบางบางบ่อเขาเขาจะเปิดตัวนี้ทิ้งไว้มันกินมันมันก็จะมาของมันเองนะแต่เรา
อ๋อก็คือเราเดินท่อเป็นท่อพี
เออเดินท่อใช่
วีซี ทุกบ่อทุกบ่อเลย
เอออย่างนี้มันไม่มากเท่าไหร่เราก็ ใช้ขวด
อ๋อ
เวลามันหมดเราก็ เปิดเอาตัวนี้แหละ
ครับ
เออ
อ๋อใช้ขวดแล้วก็คือใช้วาล์วเหมือนวาล์ว
เปิดไปไปไปจุดไปจุด เออ
เขาเรียกวาล์วอะไรท่อน้ำหยดอะไรไปอย่างนั้นนะ
ใช้ว่าเปิด ปกติว่า จะทำใส่ขวดมันไม่ได้มันมัน มันขวดอันนี้มันเจาะ
ครับ
ตูดไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อ
<laughs> ถ้าปกติมันก็จะ มันสูญญากาศมันนะมันมันมันไม่ได้ก็เลยเอาอย่างนี้
ครับ อ๋อ ครับ
ปกติก็ว่าจะทำต่อไปเกิดปัญหาโควิดก่อนมันก็เลยไม่ได้ทำโรงเรียนไว้
อ๋อ เลี้ยงมาชักปีแล้วเนี่ยพอ
ว่าจะ ประมาณสามปีมั้ง
ห้ามปี
เออสามปี
มีรายได้ทุกวัน รายได้มั่นคงดีไหม็
ก ก็ว่ายังไงมันเป็นงานอดิเรกเสริมเราแต่มันมันก็
อ๋อ ถือว่าเป็นรายได้เสริม
เออถ้าเราตั้งใจนี่ก็มีวัวมีปลามีอะไรใช่ไหมล่ะ
ครับ
ผสมผสานเราเรามานาเราเราก็
ครับ
แต่เห็นไหมด้านด้านแถวข้างเขาปลูกนานี่ก็จะไม่จะทำหญ้า
อ๋อ อืม
จะปลูกหญ้าหมดเลย
<laughs> ครับ
นี่เอาเพกูล่าหญ้าน้อยมาลง
ต้นทุนห้องเลี้ยงหนูนี่แพงไหมพ่อเรื่องราคาอาหารอะไรต่าง
หัวอาหาร ขนาดตอนเลี้ยงมาประมาณสี่ร้อยยี่สิบบาทเดี๋ยวนี้มันขึ้น ห้าร้อยเก้าสิบ
ๆอ๋อ
นี่แหละมันเป็นปัญหามัน
ครับ แต่ก็ยัง ได้อยู่
ก็พอได้อยู่ก็ก็ประคองเออน้อยลงหน่อย
แต่กำไรก็จะเหลือน้อยลงหน่อยนึง
เราก็ปรับ
อืม
ปกติเราขายฟาร์มอยากเขาเอาร้อยหนึ่งเราก็ขายนะ
ครับ
เป็นร้อยโล แต่เดี๋ยวนี้เราก็อ้างอิงถึง
อืม
อาหารขึ้นเราก็ได้ร้อยหกสิบอย่างนี้แหละ
อ๋อ
เออเขาก็เข้าใจนะ
ครับผม
เนี่ยมันก็ปรับ ถ้าหัวอาหารถูกลงแล้วก็ขายหนูถูกลงด้วยใช่เออมัน
ตามลง อ๋อโอเค
เราต้องคำนวณเออ
ครับ โอเคครับวันนี้นะครับผมก็ได้ความรู้นะครับในการเลี้ยงหนู
อ่า
เป็นส่วนมากเลย นะครับแล้วก็ท่านใดที่สนใจนะครับในการเลี้ยงหนูก็สนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับทางเบอร์ที่ผมให้ไว้ตามใต้ลิงก์นี่นะครับ หรือว่าติดตามชมนะครับ ตาม Facebook ก็ได้นะครับ ช่องเอ่อ Facebook ชื่อ เกษตรพลิกโลก
เออพิสมัยสุเทพพิโลกเออบายบ่าวป๊อปเนี่ยก็สนใจ
นะครับ พิสมัยฟาร์มเนาะ อ่าบายบ่าวป๊อปนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับท่านใดก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้มีเบอร์โทรติดต่อไหมพี่ เพราะท่านใดที่สนใจ ที่จะซื้อหนูหรือว่ารับหนูไปรับประทานเนี่ยมีเบอร์ติดต่อไหม
ติด ของของพ่อหรือว่าของเอา
ของพ่อก็ได้ครับ
เออ ศูนย์แปดสี่ของของของพ่อไหมเนาะ
ครับ
ศูนย์แปดสี่
ครับ
เจ็ดเก้าสี่
ครับ
สามสี่แปดหนึ่ง
สามสี่แปดหนึ่งเนาะ
นี่ถ้าจะติดต่อกับไอ้ลูกเขยก็ได้ที่ที่ป้ายนะทางเออนั่นแหละ
ครับ ครับผม โอเคได้ครับวันนี้นะครับนัดนะครับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อพิสมัยนะครับแล้วก็ต้องขอกราบลานะครับเอ่อท่านผู้ที่ติดตามรับชมนะครับช่องเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับไว้ติดตามกันตอนต่อไปนะครับว่านัดนะครับจะไปเยี่ยมชมนะครับสวนเกษตร
<laughs>
ที่สวนไหนต่อก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับนัดนะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ